สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่ๆน้องอยู่ในช่องตะ Lew 555 นะครับผม วันนี้เป็นวันว่างๆ ผมไม่มีอะไรทำนะครับผม ผมก็จะมายิงปืนแก๊ปกันนะครับผม ก็ปืนแก๊ปตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผม ไปดูคลิปหลังผมได้นะครับผม เราก็ต้องมีปืนแก๊ปในการเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอบรรจุกระสุนแก๊ปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้บรรจุกระสุนเข้าไป บรรจุแก๊ปเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ข้อห้ามนะครับ ระวังคนข้างบ้านเขาว่าเอาได้นะครับผม อันนี้ผมก็ระมัดระวังมากเลยนะครับ โอเค ไปดูกันครับผม โอ้โห ดังจนหูผมอื้อเลยนะครับผม อันนี้พูดจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองยิงอีกสักวงหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ออกหมดทุกนัดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมายิงแก๊ปอีกสักวงหนึ่งนะครับผม ไปดูกันครับ โอ้ย หูผมอื้อเลยครับ โอ้ โอ้โห ดังมากเลยนะครับผม ข้อห้ามนะครับ ก็ห้ามเอามือไปจับฝากระบอกปืนนะครับ เพราะว่าอันตรายมากเลยนะครับ มันมีสะเก็ดไฟอยู่นะครับ อันนี้เขาบอกต่อๆกันมานะครับผม โอเค เป็นไงบ้างครับกับปืนแก๊ปที่ผมมารีวิว มาทดสอบ มาเล่นในวันนี้นะครับผม ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับผม ปืนแก๊ปนะครับผม แก๊ปตัวนี้นะ ก็แบบขาดเลยนะครับผม ปืนแก๊ปตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 20 บาทเท่านั้นนะครับผม หาซื้อได้ตามแอป Shopee ตามตลาดหัวตะเข้ก็มีขายนะครับผม คือมันแบบขาด มันแรงมากเลยนะครับผม ตัวที่ผมได้มาก็ 20 บาทนะครับผม แต่ว่าร้านอื่นอาจจะขายแพงหน่อยนะครับ อันนี้ผมซื้อจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่า ดังสะใจท่านผู้ชมหรือเปล่า ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่ามันดังแบบดังจนหูผมอื้อไปเลยนะครับ มันดังแบบโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมจบนะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับ